กราบสวัสดีครับทุกๆคนแซมมีรถ Camry เพิ่งเข้าเมื่อเช้ามาแนะนำกันเลยนะครับผม คันนี้เป็น Camry 2.5 ตัว G นะครับผม ปี 2022 นะครับ เลขไมล์ 84,000 หน้าปัจจุบันแล้วนี่นะครับ หน้าปัจจุบันเลยนะครับ เหมือนเดิมครับราคา ยังไม่ประกาศมานะครับผมยังไม่ประกาศมานะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับใหม่ที่สุดแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะ 2022 2.5 ตัว G นะครับผมสีเงิน นี่สำเนาเล่มชัดๆเลย 22 นะครับผม 209 แรงม้า 2,500 ซีซีนะครับ 22 นะครับนี่ ดูด้านหน้าก่อน โคตรหล่อเลยนะคันนี้เลยนะครับผมดู เต็มๆนะ เครื่องเดิมๆสวยๆกริบๆเลยนะครับผม 2,500 นะครับผมตัวนี้ ดูน็อตเนิร์ดก่อนดู สวยไม่สวยดูสวยมากนะดูข้างในตรงนี้ชัดเจนนะครับน็อตแก้มตัว R นะ ดูฝาเนี่ยเส้นยาแนวเนี่ย เล็บจิกไปเลยตรงแนวเลยนะครับผมดู นะครับ เม็ดอาร์คอยู่เม็ดอาร์คอยู่ชัดเจนนะนี่ยาแนวนะครับจิกไป นี่นะสวยงามมาก สติกเกอร์สวยๆเลย นี่ นะอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ ไม่ขยับ นี่แก้มตัว L นะครับผมสวยมาก อ่ะลองแง้มนิดนึงตรงแก้ม หัวน็อตนี่สวยจริงๆนะ คานเดิมๆเครื่องเดิมๆกริปเลย นะกริปเลย ลองอ้าก่อนดูสวยงามมากนะครับผม ขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ ดู นี่เลยนะครับ ไฟหน้านะครับผม LED นะครับมาพร้อมกับตัว Daytime นะครับผม ไฟหน้าไฟตัดหมอกเป็น LED ทั้งหมดนะด้านหน้ามาพร้อมเซ็นเซอร์4ด้านหน้า 2 จุดนะครับผมด้านหน้าเซ็นเซอร์ 2 จุดนะ นี่ ยางก็เพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะครับผมยางของ Bridgestone นะครับ สัปดาห์ที่ 33 ปี 2023 ปีที่แล้วกลางปีที่แล้วนะ สวยมากนะครับผมคันนี้ ราคายังไม่ประกาศนะครับผมถ้าประกาศมาแล้วจะรีบ ลงราคาใต้คลิปวิดีโอชุดนี้เลยนะครับผม นะ ไฟลงไฟเลี้ยวติดพร้อมหล่อ นะครับผมอ่ะ ดู ในส่วนของยางนี่เพิ่งเปลี่ยนของ B Quick เพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับดู warranty ยังไม่หมดเลย เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนตอนเลขไมล์ 52,000 วันหมดประกัน เดือน 9 ปี 24 เพิ่งเปลี่ยนมานะครับปีที่แล้วเนี่ย warranty 1 ปีของ B Quick ยังไม่หมดเลยนะครับผม เนี่ยดู ซอกเซิร์กสวยงามเลย ปิ๊งเลยครับคันนี้ นะน็อตซอกเสา B สวยมากนี่ ในส่วนของตัว แผ่นเพจนี่ครับปี 22 มกรา 2,500 ซีซีนะครับด้านนี้ 2,500 ซีซี เลขตัวถังลงท้าย 4007411 ดู 4007411 นะครับชัดเจนมากๆนะสวยจริงๆนะคันนี้ ดูซอกเซิร์กแก้มสวยมาก ภายในเป็นหนังนะครับผมเดินได้ สีออกสีน้ำตาลสีส้มๆนะครับผม ดู scuff plate แคมรี่ชัดเจนนะ คอนโซลก็เป็นสีดำนะครับเดินด้ายสีส้มนะครับผม แอร์แบ็กมี 6 ลูกนะถุงลมมี 6 ลูกนะครับผม หน้าจอตัวนี้มาพร้อมกล้องหลังนะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของ เชื่อมต่อ Android Auto หรือว่า Apple CarPlay ก็ได้นะครับผมแล้วก็มีตัว Wireless Charge เนี่ย อึ๊บเนี่ย Wireless Charge ได้นะครับผม รีโมทให้ 2 ดอก นะครับครบๆนะครับเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮนะครับผม ไฟส่องแผนที่เป็น LED นะครับสวยมากนะครับผม มา เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะ ด้านท้ายก็ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนท้ายให้นะ แล้วก็มีช่องชาร์จเนี่ยช่องชาร์จอยู่ นะครับช่องชาร์จสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะ สวย แล้วก็มีม่าน เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้ นะนี่สวยงามนะครับ ใหม่ที่สุดแล้วนะครับณตอนนี้นะครับปี 2022 นะครับผม นี่นะ ด้านท้ายมีตัดหมอกให้ด้วยนะตัดหมอกหลังคือตัวนี้ อันนี้คือตัดหมอกหลังนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์หลังมีให้ 4 จุดนะถ้าในส่วนของเซ็นเซอร์มี 4 จุดนะครับด้านท้ายนะครับผม มา นี่นะครับผม สวยมากดู ซีลยาแนวเห็นไหมครับเนี่ยตรงแนวเลย แล้วก็เล็บจิกไปเหมือนเดิม เนี่ยรอยเล็บแซมเนี่ย นี่อันนี้คือเดิมๆนะครับถ้ามีสีติดหรือมันแตกเนี่ยแสดงว่าทำสีมาละจะไม่ใช่เส้นยาแนวแบบนี้นะเนี่ยอยู่สังเกตอีกก็คือเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่เนี่ยครับ ซีลยาแนวเนี่ยเล็บจิกไปเหมือนเดิมเห็นไหมครับรอยเล็บเห็นไหมครับ นี่สวยงามมากนะ ส่วนด้านท้ายเราก็ดูโครงสร้างก็ได้นี่ครับ ยาแนวทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่ครับเม็ดอาร์คอยู่ เนี่ยเดิมๆจริงๆนะสวยๆเลยนะครับผม ดูเนาะหรือไม่เราก็เพื่อความแน่ใจเราก็แง้มนิดนึง นี่ แง้มดูตรงนี้ เดี๋ยว นี่ ปึ๊บ เนี่ยแง้มเนี่ยครับ เนี่ยสวยๆเลยนะครับผมอีกฝั่งหนึ่ง หัวน็อตต้องไม่มีรอย ขยับเช่นกันนะ เห็นไหมครับนี่สวยงามมาก อึ๊บ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินยังไม่เคยแกะมาใช้เลยนะครับเนี่ย ส่วนล้ออะไร ดู ยังไม่เคยลงพื้นเลยครับเห็นสียางสีไหมครับเนี่ย ยังไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ ส่วนนี้ยาแนวจากโรงงานนะครับปกตินะ เม็ดอาร์คอยู่ครบๆเลยเนี่ยนะครับ นี่เม็ดอาร์คครบๆนะ เดิมไม่รู้จะเดิมยังไงแล้วนะครับคันนี้นะ รถมันเพิ่งเข้านะครับแซมก็เลยยังไม่ได้สอบถามในเรื่องของราคานะครับราคายังไม่ประกาศนะครับเพิ่งเข้าเลยเมื่อเช้านะ รอนิดนึงรอนิดนึงนะ แต่คิดว่านะคิดว่า ต้องมี1 ล้านขึ้นแน่นอนนะครับผม มีระบบตัว Blind Spot Mode ด้วยนะครับผมนี่แผงข้างนะ อันนี้คือหน้าคือโฉมปัจจุบันเลยนะครับหน้าโฉมปัจจุบันละนี่สติ๊กเกอร์มกอยู่นะดูซอกเสาบีดู หัวน็อตไม่ขยับเลยนี่ เปลี่ยนยางมาแล้วนะครับนี่ไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับผมสวยจริงๆนะ เดี๋ยวลองดูด้านในก่อน อึ๊บ นี่นะ อึ๊บมาปิดก่อน นี่ เลขไมล์คันนี้นะครับ 84,585 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม นี่ เลขไมล์ที่ต้องเปลี่ยนเช็คระยะครั้งต่อไปนี่ 92,000 นะครับที่ต้องเปลี่ยนเช็คระยะนะ สิ้นปีนี้เดี๋ยวมืดหน่อย นี่ต้องเปลี่ยนเดือน นะครับ เดือนที่ธันวาเนี่ยต้องเปลี่ยนเช็คระยะอยู่ที่ 92,000 นะ นี่ 92,000 คันนี้มัน 84,000 นะครับผม นี่ อย่างที่แซมบอกหน้าจอมาพร้อมกล้องนะ เดี๋ยวลองดูพร้อมกล้องพร้อมเสียงครบ ปึ๊บนี่ นะครับ เสียงเซ็นเซอร์ปรับแล้วแต่สะดวกชอบแบบไหนนี่ปรับหน้าจอได้นี่นะ ปรับไป สะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับผมนี่ นะครับผมแล้วก็ มีม่านด้วยให้ดูพอเรา ยกเลิกเข้าเกียร์ P ปุ๊บม่าน นี่ก็จะปิดนะ แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับตัวนี้อัตโนมัตินะนี่ ก็แยกซ้ายขวานะครับ ตามสะดวกสะดวกไหนก็จัดแบบนั้นนะครับผม นี่สวยงามมากนะครับผม หนังหนึ่งยังไม่ลอกเลยนะครับที่พวงมาลัยนะ ดู สวยงาม ส่วนหน้าจอก็ นี่เดี๋ยวนิดนึงมี cruise control ด้วยนะ cruise control ด้วยนะครับผม นี่ดูหน้าจอก่อน อึ๊บ นี่ก็แล้วแต่จะสะดวกเลือกแบบไหนก็ สะดวกแบบไหนเลือกแบบนั้นนะครับนี่ นะครับตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษก็ได้หรือภาษาไทยก็ได้นะครับผมได้หมดนะ อัตราสิ้นเปลืองในนี้มันจะโชว์อยู่ รู้สึก13กิโลลิตรนะครับผมตัวนี้อยู่นะครับผม นะ อึ๊บปิดก่อนอึ๊บมา ถ้าราคามาแล้วยังไงจะรีบ แจ้งราคาไป ที่ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้เลยนะครับผมรอราคานิดนึงนะ ปี 2022 2.5 ตัว G นะครับ209 แรงม้านะ เดี๋ยวราคามาแล้วจะรีบอัปเดตไปเลยนะครับผม รถคันนี้จอดอยู่ที่ โกดังเทพารักษ์นะครับผมใครสนใจ ลองเข้ามาดูรถมาชมรถก่อนได้นะ มาไม่ถูกโทรมา 0863543692 นะครับ 0863543692 นะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม